สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังกันอีกวันหนึ่ง เกี่ยวกับวิธีการส่งการรักษาพลังงานทางไกลนะคะ บางครั้งพวกเราทุกคนมีพลังของจิตนะ แล้วก็อยากจะรู้วิธีการส่งคลื่นกระแสพลังงานบวกอันบริสุทธิ์ ไปให้กับบุคคลที่อยู่ทางไกล เราจะมีวิธีการแบบไหนนะคะ ความคิดของเรามีพลัง มีพลังมากในความเป็นจริง ที่มักจะเพียงแค่คิดถึงใครบางคน เราก็สามารถส่งพลังงานขนาดเล็กนะคะ จากทางของเราเนี่ยไปให้กับพวกเขาได้ มันมีวิธีการส่งอย่างไร ไปเรียนรู้หัวข้ออันทรงพลังกันดีกว่าค่ะ ขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรง จากครูผู้เปิดมิติจิตวิญญาณมากกว่า 500 ชีวิต ไปรับฟังกันณบัดนี้ค่ะ เราทุกคนมีพลังและเราทุกคนมีพลังงานที่ไหลจากภายในและรอบตัวเรา เมื่อเราเริ่มตระหนักถึงพลังงานและศักยภาพของพลังงานนี้ เราสามารถใช้เพื่อส่งการรักษาความคิดที่ดี และความสามารถไปยังคนที่เราห่วงใยได้ทั่วโลก เราทุกคนมีความสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้ตราบใดที่เราเปิดใจ และมั่นใจในสิ่งที่เราต้องการส่งความรัก และพลังแห่งการรักษาไปให้ และนี่คือวิธีการส่งพลังงานบำบัดจากระยะไกลไปยังบุคคลอื่น สัตว์หรือพืช ต้นไม้และนานาชีวิตสำหรับสิ่งที่มีชีวิต 1. คุณจำเป็นต้องตั้งค่าสเปคของคุณก่อน หาสถานที่เงียบสงบที่คุณจะไม่ถูกรบกวน พยายามทำให้พื้นที่นั้นสะอาด และปราศจากความยุ่งเหยิงและสิ่งรบกวนอื่นๆ 2. สงบจิตใจของคุณ ยังคงจิตใจของคุณโดยหายใจเข้าลึกๆ สัก 2-3 ครั้ง แล้วตั้งเป้าหมายในการรักษา คุณอาจต้องการระบุให้ชัดเจนว่า คุณกำลังส่งพลังงานบำบัดไปให้ใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ เวลาใด 3. ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับคุณ นั่นก็คือการสร้างพลังงานของคุณ ในการส่งรังสีรักษาที่เป็นบวก ให้เริ่มถูมือเป็นวงกลม จนกว่าคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานที่สร้างอยู่ระหว่างมือทั้งสองข้าง คุณควรจะรู้สึกถึงพลังงานที่พุ่งออกมาจากมือของคุณ ในขณะที่คุณค่อยๆ แยกมันออกมาจากกัน 4. เทคนิคอันทรงพลังนี้ สร้างลูกบอลพลังงาน เมื่อคุณสัมผัสได้ถึงพลังงานที่พุ่งผ่านมือของคุณ ให้จินตนาการถึงพลังงานที่สร้างรูปร่างของลูกบอล คุณยังสามารถให้ลูกบอลพลังงานมีสีตามประเภทการรักษาที่คุณต้องการส่ง เช่น กำหนดลูกบอลสีฟ้า การรักษาทางอารมณ์ สีส้ม การรักษาทางกายภาพ สีขาว การรักษาทางจิตวิญญาณ การรักษาทั่วไป สีเขียว รักษาหัวใจ และสีม่วง การป้องกันพลังจิต มุ่งความสนใจไปที่ลูกบอลพลังงานนี้ ทำให้มันใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และมีพลังมากขึ้นทุกลมหายใจ 5. ส่งพลังงาน เมื่อคุณรู้สึกว่าลูกบอลแห่งพลังงานส่งเสียงพรึมพรำและแข็งแกร่ง ให้นึกภาพการส่งไปยังบุคคลที่คุณเลือกหรือสัตว์ คุณอาจต้องการนึกภาพคนที่คุณส่ง เมื่อรับพลังงานและรู้สึกถึงผลการรักษาที่สวยงามของสิ่งที่คุณส่งไป 6. หลังจากที่คุณส่งพลังงานแล้ว คุณควรชาร์จแบตเตอรี่ของคุณ เมื่อพลังงานบำบัดถูกส่งออกไปแล้ว สิ่งสำคัญคือต้องชาร์จแบตเตอรี่ด้วย การต่อสายดินซึ่งอาจรวมถึงการเดินเล่นในธรรมชาติ นั่งสมาธิ อาบน้ำผ่อนคลาย หรือเพียงแต่บำรุงร่างกายด้วยอาหารเพื่อสุขภาพ การส่งพลังงานบำบัดให้ผู้อื่น เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก และเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อคุณไม่สามารถอยู่เคียงข้างพวกเขาได้ มีเพียงไม่กี่สิ่งที่ต้องจำเกี่ยวกับการส่งพลังงานบำบัด สิ่งสำคัญก็คือ คุณภาพของพลังงานในการรักษาเริ่มต้นที่ตัวคุณ ดังนั้นอย่าส่งพลังงานในการรักษาเมื่อคุณป่วยหนัก หรือรู้สึกหมดแรงทางอารมณ์ ต่อมาไม่จำเป็นต้องบอกคนที่คุณกำลังส่งพลังงานบำบัดให้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณบอกพวกเขา มันสามารถทำให้พวกเขาเปิดรับพลังงานมากขึ้น เมื่อพลังจิตเกิดการรู้ตัวเกิดขึ้น จะทำให้การรับพลังงานเกิดการสัดส่าย ดังนั้นช่องทางที่ดีที่สุด เมื่อจิตของผู้รับเกิดความระนาบที่เป็นว่าง จะทำให้เราส่งกระแสในการบำบัดพลังงานชนิดนี้ได้ สิ่งสำคัญคือ พลังบำบัดต้องส่งมาด้วยความรัก หากคุณพบว่าตัวเองมีความรู้สึกด้านลบต่อบุคคลที่คุณส่งพลังงานนี้ไปให้ ให้หยุดการส่งพลังงานทันที โปรดจดจำไว้นะคะ ให้หยุดการส่งพลังงานทันที และสิ่งที่คุณส่งออกไปจะกลับมาหาคุณ3ครั้ง ซึ่งหมายความว่า พลังงานใดก็ตามที่คุณส่งออกไปยังโลกจะกลับมาหาคุณอย่างแข็งแกร่งถึง3เท่า เมื่อคุณส่งความรัก ความรักจะกลับมาหาคุณ3เท่า ส่งความรู้สึกสมหวัง ความรู้สึกสมหวังจะส่งกลับมาให้คุณ3เท่า พอจะเข้าใจในสิ่งที่ครูแนะนำนะคะ การเรียนรู้วิธีส่งการรักษาพลังงานทางไกล เป็นเครื่องมือที่มีค่าและพิเศษ ที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะทำได้ ดังนั้นถ้าคนที่คุณรู้จักสามารถใช้ปริมาณพลังงานบำบัดได้ ทำไมคุณไม่ลองส่งพลังงานจากจิตของคุณดูล่ะคะ เริ่มทดสอบในการส่งพลังงานกันณบัดนี้เลยดีกว่าค่ะ และแน่นอนทั้งหมดนี้ ขออนุญาตถ่ายทอดจากประสบการณ์ตรง จากครูผู้เปิดมิติจิตวิญญาณ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ จากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาส่งพลังงานไปหาคนที่อยู่ห่างไกล จากตัวคุณกันดีกว่าค่ะ เริ่มณบัดนี้